มีหนังสือธุรกิจอยากจะมาแนะนำให้ฟังนะครับ หลายครั้งหลายหนเวลาที่ผมมีการไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีหลายคนแชทเข้ามาถามว่าพี่นั่นถ้าเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราต้องอ่านหนังสืออะไร อันเนี้ยผมก็ย้อนหลังไปตอนที่เพิ่งออกมาจากงานประจำตอนแรกๆ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ เราเองก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านธุรกิจแต่ก็มีพี่คนหนึ่งแนะนำให้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า All In Startup นะครับ อันนี้เป็นคนเขียนก็ Diana Kander นะครับ ตอนแรกที่เราทำธุรกิจเราก็ไม่รู้เลยครับ แม้แต่ข้ามเรื่องแรก ๆ ที่เราควรจะต้องรู้ เช่นคำว่า pain point หรือว่าปัญหาของคนที่เป็นลูกค้า ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเลยนะครับว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยทำไมเราไม่มุ่งไปหาสิ่งที่เป็น Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ก่อน ทำไมเราไปมุ่งหาว่าอะไรคือ pain point เนาะ เพราะวันนี้คนจะไม่ซื้อของจากสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ของเรา แต่คนจะซื้อของจากสิ่งที่เรียกว่า solution ที่เราอ่ะสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาในชีวิตของเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้ก็มีอะไรหลากหลายเรื่องราวนะครับ ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆมีตัวละครเขาดำเนินเรื่องเนาะ แล้วก็ก็พยายามที่จะ ทำธุรกิจแล้วก็สตาร์ทอัพธุรกิจเนาะ ก็มีหัวข้อหนึ่งที่ผมชอบครับในอยู่ในบทที่ สี่สิบเอ็ดในบทที่ สิบเอ็ด เขาบอกว่า จงทำทุกอย่างให้ถูกต้องตั้งแต่แรก เพราะน้อยครั้งที่จะมีโอกาสในครั้งที่สอง ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับคนที่ทำธุรกิจ หลายคนจะบอกว่ารอบแรกทำผ่านๆไปก่อน อย่าทำดีเออเดี๋ยวรอบหลังๆ ค่อยทำให้มันเกิดอ่าหรือว่าทำให้มันดีขึ้นมาเนี่ย ซึ่งจริงๆผมอยากจะบอกว่ามันไม่เสมอไปหรอกเนาะ เพราะว่าวันนี้สมมุติลูกค้าเดินเข้ามาร้านของเรา ครั้งแรกเราไม่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ แน่นอนเขาอาจจะไม่ประทับใจแล้วเขาก็อาจจะไม่เดินกลับเข้ามาครั้งที่สองก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งหลายหนโอกาสครั้งที่สองจึงจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้สำหรับหลายๆคนที่ กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ หรือสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยพยายามทำครั้งแรกให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะอ่านรายละเอียดนะครับ เอาไว้นั่งว่างๆนั่งอ่านเนาะ แต่ก็ความหนาก็ไม่เบาเลยนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าหน้า แต่ว่าผมว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ลองเอาไปอ่านดูนะครับสำหรับหลายคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจนะครับ